อาไปบี
สบายดี
ไปบีเลย
สบายดีแน่
บายดีเด้อ
ตอนนี้ฮักกำลัง
สบายดี
มาหานิต้าวันดาฮักสิไป
ไปบีเลย
ฮักสิไป
เอาสิไป
ไปก็ไปดีมา
ไป
บ่แม่น
ไป
ฮักสิไปตลาดเนาะฮักสิไปตลาดไปซื้อของกิน เมื่อเฮ็ด ฮักสิซื้อหยังว่าบ่เฮ็ด ไปเบิ่งกันเนาะโอ้ว่าฮักสิได้หยังแหน่
มาแล้ว
ตอนนี้ฮักกำลังไปเจ้านั่นก็หอดแล้วนี่ ถาไฟแดงอยู่ วันดาสบายดีแน่
ไปบีเลย
น่ะตาไปดีแน่
สบายดีเด้อ
ซื้อของกินไปเฮ็ดเนาะเพราะว่ามีหมู่มาเมี้ยนเรือนช่วย
ซื้อของกินไปเฮ็ด แมนบาวโตพาเพิ่นเพิ่นมาเมียนเฮือนถา ไป
บิ๊กเดมเบเด
ไปไป
เข้มเบะบ่ได้มานำ
อ๋อรถตัวนี้คือบ่ไปจักเทื่อ
เข้มเบ
เอ้า ตอนนี้ก็ย่างเขามาตลาดเลย อันดา ซื้อหยัง สองปอลูก ตา
ก็บักขามหวานเดินมาบ่ บ่เอาบ่
บ่เอา อะแม่นหยัง แม่นหยัง
บ่เอา
เอาเหรอ
บ่
อะ
ว่าได้ไป
ฮะ
ป้า
ป้าเหรอ
อ๋อ
เอาซื้อให้ได้ โอเค อืมปลา
ไปล้างตะ
ปลาแห้ง ปลาแห้ง ใช่
<laughs>
อืมปลาหลายถังเนาะ อืม โอ้ยมีแต่ปลาเนาะ
อ๋อป่า
เรื่องนั้นแล้วเขาได้ปลาตัว
ป่าจนใหญ่ซำวันดาป่า
สนุกบ่ นี่สตรอเบอรี่
โอ้ยสตรอเบอรี่สมผสมอุ้ยอืมปลา ปลาแบบถ้ากินแม่นบ่ปลานี่
อืม พี่ใหญ่ใช่ปะเขาเรียกมา
เออ
เดี๋ยวจับมันก็
ขอค่ะ
ไปซื้ออันน่ะ
ไปเลย
ซื้อหน่อไม้พุ่นนะพุ่นแถวพุ่นแถวพักพุ่น เจ็ดสิมิ
จะขายยังไง
ได้อยู่
ซื้อหน่อไม้ซื้อหน่อไม้ไปแกง
ฮันดิ
แม่ได้
ใช่กบ มันบอกกบ
มันเด้หน่อไม้
จะมาพี่
หน่อไม้ สั่งก่อน
อืม
นี่มันแกงไปเรื่อยบ่เนี่ย
<laughs>
เขาต้องลวดจักออกอีกบ่วะเนี่ย
เออ เฮ็ดจักอีก จักหน่อยหนึ่งเอาเมื่อคอยเฮ็ดเองก็ได้ หัดเอาตัวนั้นค่ะถุงหนึ่ง
เอาจากอัน เอาจากกระตา
เอาสองกระตาไว้แต่บ่
โอ้ย
<laughs>
อย่าสิไปตีเราได้ เดี๋ยวมันด่าตีเราเนาะ
มันได้จีได้หนามันจนเบี้ยว
มันด่าก็โอ้ยมันกิน
เอ้ยสารนะ
อืม กบมันหอม
เอา
เอาแต่ผักขะแยงข้าวบ่อน ชื่อหยัง ไปเดี๋ยวจะย่างมาเด้อ เขียดเขียด
เอาบ่ได้
เก็บได้หันได้หัน
เขียดเขียดเลี่ยงนะเขียด เขียด
กบมันนะ
กบ กบกับกบเอา
ไปไป
ป้ากบหน่อย อุ้ยแม่มันโต๊ะ
อืม แค่ป้าไว้อยู่
จะเสียไปยัง
มันเป็นทางต่าง
เออเออดื้อ เสีย
ไม่เบิ่งปลานี่ปะนะ ไม่ซื้อไก่ไม่ไป
ป่ามีคน
ไก่บ่เป็นสุกตัวตัวใส่หาไก่
ไก่แสนสามไก่ลาด
บ่ตัวคั่ว
ตัวขวาตัวนี้สามสายเก่าหา เก่าซิบก็ได้ สามสายไก่ลาดตัวนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบห้าพัน
ตัวไก่ก็ได้ เอาตัวใด
ได้อย่าเฮ็ดไป
ตัวได้ก็ได้
คือสิหยา นี่ได้สะ
ตัวนี้เก่าหาคือกันราคาเดียวสามสาย ตัวได้อ่ะ
เอาตัวน้อยก็ได้เลือดมันหยาเกิน
ตัวหน่อยเจ็ดหาเจ็ดสิบบ่หยาบ่หยา
ตอนนี้เราก็ซื้อแล้วแล้วเนาะได้ยังแน่ได้ยังบ่เห็น
ได้หน่อไม้ไปแกงลูก
โอ้ย ได้หน่อไม้แล้วก็ได้ไก่ ได้ไก่เมื่อโต นี่ต่อได้ยังป้า
ได้ลำยา
อุ้ย เลิศก็ได้ได้
ได้รำ
ใช่ ได้ลำไย
ได้รำใหญ่
แล้วก็ลูกซีนนี่จ้ะได้ไข่ไข่เป็ด
ได้รำใหญ่
วันหน้าวันหน้า ย้ำมันเนี่ย
ต้มต้มต้ม
มาหอดรถแล้วบัดนี้ เมื่อเฮ็ดป่ะนี่ แดดแดดแดด ตอนนี้ก็มาซื้อน้ำเนาะ เขาให้เพิ่นย่อเองอีกเด้
ชิงยูจิงชูจิงชูจิงจูจิงจิง
เขาให้เพิ่นย่อเอง
ชิงชูจิงเอาผู้ชายบ่อยู่เด้ มีแต่ผู้หญิง ผู้ชายบ่อยู่ ต้องยอเอง ต้องยอเอง ชิงจีชู ทานินดานี่ดอเต
เอา
ตาโล ตาลนี่ โอ้
เบียร์
นี่ดอ
แก๊สหนึ่งเพิ่นซื้อ น้ำสามตุก เยอะ
ดอกไฟแตก
ฉัน
ดอกไฟแตก
นะไก่สิหอเหือนไก่เหือนหนึ่งนะ
นั่นแล้วหอดอีกเม็ดหนึ่ง เขาจื้อพอบิ๊กแม่ ป้านี่ป้าป้า โอ
จ่าย้เงิน
ย
ตอนนี้ก็กำลังมาหอดเหือนเนาะ โอ้บาวโต ล่างเหือนเมียนเหือนขนาดโอ้ยโอ้ย
เกือบแม็กกี้
โอ้ยรถค่าเนาะค่าอยู่เหือนค่าอยู่หน้าเหือนอีก เบาโตกับเบาเวียกเนาะสองคน มีอ่ะเหือนสวย โอ้ ความดุ โอ้สีดรถให้อีกได้ ไปลงบัดนี้ด้า
ก็เละเด้ อย่าเฮ็ดติล่ะ
ไปลง
แม่รู้สึกว่าเหือเปลี่ยนไป
ได้บ่ หลังจากที่เรามาแต่ตลาดแล้วเนาะเราก็ต้มหน่อไม้ จักหน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้พิธีเหี่ยมพอแล้วเราก็สิมาแกงเนาะ นี่ก็แม่น น้ำยานางที่เราซื้อมา แล้วก็เครื่องที่อุ้ยเครื่องที่เราซื้อมา ใส่แล้วก็ผักขะแยง นี่ก็แม่น ข้าวเบื่อที่เราตำเนาะ
มันแล้ว
ข้าวเบื่อที่เราเตรียมที่เราเตรียมไว้
แม่แล้วเนาะ
เราก็สิมาแกงเลยเนาะบัดนี้
มาไปแกงกันเลย เอาแม่ไม่เปิดระบบอันนั้นมันคือหอน
นี่เขาก็ใส่ เนี่ย ใส่น้ำ ใส่น้ำน้อยหนึ่งก็พอเพราะว่า พอให้ใส่น้ำยานางนี่ อุ้ย แล้วเราก็เอา หน่อไม้ลง เอากดไปกัน สิมาแกงเนาะบัดนี้เนาะ ตัดไปตัดแกงเลยก็ได้ตัดแกงแล้วก็ได้ มันสิเป็นเนี่ยไปพอแหละ ตอนนี้ก็แกงแล้วไปที่เขียมหอยแล้วเนาะ บ่มีไผทายให้เมื่อกี้นี้นิตาทายแล้วก็เลยบ่อยากใส่เพิ่นปานใดเลยตัดมาตอนที่ว่าแล้วเลย แกงแล้วแล้วแล้วก็ยังสิต้มไก่อีก แล้วก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวกำลังนึ่งข้าวนี่ แต่แซ่บ ตอนนี้เราก็สิมากินเนาะ มีบาวโตมาเดตา บาวโตแล้วก็
มาตัวพ่อเพื่อนเด้อทุกคน
อยู่ทางในก็มีบาวจอนบาวซิดเนาะเพิ่นมากินข้าวแรงน้ำแล้วก็ซิ
นี่เนาะ
อันนี้การสั่งสรรค์หน่อยนึง
มีแกงหน่อไม้ เนาะ
แกงหน่อไม้ ต้มไก่แต่ว่าต้มไก่ใส่น้ำปลาแหละ
แล้วก็ยังอีกอันนี้
ไปไปเอิ้นพ่อบิ๊กไป
ไม่ไงยังของไง
มาที่มากินข้าว
ต้มไก่ใส่ ใส่น้ำปลา
เด้อมาเด้อพี่น้องเลย
แล้วก็อันนี้น้ำ
อันดาไปให้พ่อบิ๊กเนี่ย
อ่า
พอบิ๊ก
ยังไงสมมุนแท้
เอาซับไปตอน
ฮะ
แม่
จะได้จีจะได้ว่ากูเอาไปใส่ถุงมือกับว่ากันอีกเนาะทุกคนเนาะ
ฮักกะสิ <laughs>
จะได้ว่าตัวด่างอีกข้างหนึ่งมือกันไว้
ไปเบิ่งคลิปกินอยู่อันนั้นอยู่คลิปบาวโตเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย